สำหรับเรื่องนี้นะครับ PINOCCHIO ก็เป็นวรรณกรรมคลาสสิกนะครับเทพนิยายอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าคอหนังแฟนตาซีน่าจะไม่ควรพลาด PINOCCHIO นะครับกำกับโดยแมทธิโอ การโรเน่นะครับและนำแสดงโดยมาเรียเปียทิโมโรเบโตเบนยี ก็เป็นหนังอีกเรื่องนึงนะครับที่เป็นหนังสัญชาติอิตาลีนะปกติแล้วเราอาจจะไม่ค่อยได้ดูหนังอิตาลีกันโดยส่วนใหญ่นะครับปกติเราก็จะดูกันอเมริกาอังกฤษอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมียุโรปสวีเดนอะไรอย่างนี้บ้างแต่ว่านี่ก็เป็นหนังอิตาลีอีกเรื่องนึงที่ดัดแปลงมาจาก PINOCCHIO นะครับต้นตำรับซึ่งผมมองว่าก็เป็นอะไรที่ไม่เคยดู PINOCCHIO แบบจริงๆจังๆสักทีนะครับแต่ว่าในรอบนี้โรงหนังเข้ามาก็เลยอยากดูนะเห็นตัวอย่างเออน่าสนใจนะครับคือผมบอกตรงนี้นะว่าผมอยากดู PINOCCHIO เพราะผมดูหนังเรื่อง เอ ไอ ที่สตีเวนสปีลเบิร์กเคยสร้างเอาไว้แล้วในเรื่อง เอ ไอ เนี่ยก็มีการเกริ่นถึงนิยาย PINOCCHIO นี้ด้วยนะครับเหมือนกับว่าได้แรงบันดาลใจจาก PINOCCHIO ไปเลยเข้ามาดูเรื่องนี้คือสำหรับ PINOCCHIO เรื่องนี้เนี่ยบอกภาพรวมๆไปแล้วกันนะครับว่าเขาก็ทำตามนิยายที่ได้เขียนเอาไว้ว่าเป็นหุ่นหุ่นนะครับหุ่นไม้ที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็ dialogue ของเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดแผก ในฉบับนิยายเลยคือเดินตามเส้นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เคยอ่านนิยายมาเขาก็จะมาเสกเป็นภาพให้เราได้เห็น แล้วก็ให้เราได้คิดนะครับโดยเฉพาะให้เด็กๆลูกๆหลานๆเยาวชนได้ดูเนี่ยว่าเอ้ยไม่ต้องเยาวชนอ่ะผมเองดูผมยังตระหนักเลยนะว่าเฮ้ยการที่เรื่อง PINOCCHIO เขาจะสื่อสารเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราทิ้งโอกาสดีๆไปในชีวิตหลายอย่างเยอะมากนะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยในเนื้อเรื่องเนื้อหาเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วในหนังทำออกมาก็ทำออกมาได้ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับก็ตามแบบที่นิยายเขียนเอาไว้ทีนี้ในด้านที่สองก็คือเรื่องขององค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์นะครับแสงสีเสียงในเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ใครที่เคยติดภาพ ซี จี คอมพิวเตอร์กราฟิกแบบสไตล์ดิสนีย์เนี่ยมาดูเรื่องนี้อาจจะรู้สึกแปลกๆนะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็น Visual Effect โดยส่วนใหญ่จะมี ซี จี บ้างแต่อาจจะไม่ได้เยอะและการออกแบบของเขาจะใช้การ animate หน้าคนลงไปเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของปลาตัวของลาหรือว่าของอะไรต่างๆหรือว่าจะเป็นทากหรือว่าจะเป็นแบบสัตว์ชนิดต่างๆก็จะใช้วิธีการเอาคนมาใส่ชุดแบบใส่ visual แต่งแล้วก็ makeup ในเรื่องของ prop อะไรต่างๆมากกว่าที่จะใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรที่เป็นแบบ original ในการใช้เอฟเฟกต์จริงๆไม่ได้ใช้แบบ ซี จี ทำเป็นหอยทากเป็นแบบ animate ขึ้นมาแบบนั้นนะครับฉะนั้นใครที่ติดดิสนีย์มาเนี่ยอาจจะดูเรื่องนี้แล้วอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแปลกๆแต่ผมดูแล้วผมแบบเฮ้ยผมก็รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ในการทำทุกอย่างแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทุกอย่างในความสดของการสร้าง prop ขึ้นมาแบบนั้นนะครับแล้วก็จะมีแบบแอนิเมชันเป็น ซี จี อ่ะที่จะเป็นตัว PINOCCHIO แค่บางตัวแล้วนอกนั้นก็จะใช้เป็นวิธีการแบบ แต่งหน้าตัวเด็กให้เป็น PINOCCHIO โดยส่วนใหญ่ คือถ้าเกิดว่าเราจะไม่ได้แบบ close up เข้าไปจริงๆเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นคนนี่แหละครับวิ่งแต่พอเป็นแบบเจาะ detail เข้าไปก็จะเห็นรู้นะว่าเป็นแบบ ซี จี ประมาณนั้น ส่วนเรื่องการตัดต่อเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นหนังที่ผมคิดว่ามันมีความคลาสสิกนะ แล้วก็ไม่ได้กระชับฉับไวใครที่มาดูเรื่องนี้แล้วต้องการอรรถรสเทพนิยายแบบดิสนีย์ผมคิดว่าผิดหวังนะครับ โอเค ที่สำคัญคือดนตรีเรื่องนี้ผมคิดว่าทำออกมาได้ดีนะ มีความคลาสสิกคือเหมือนกับว่าผู้กำกับเขาอยากจะคงความคลาสสิกของ PINOCCHIO เอาไว้ ฉะนั้นนะครับสำหรับ PINOCCHIO เวอร์ชันสองพันยี่สิบ เต็มสิบ ผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป เจ็ด เต็มสิบ ครับ ฟังไม่ผิดครับ PINOCCHIO สองพันยี่สิบ ผมให้คะแนนภาพรวม เจ็ด เต็มสิบ เรียกได้ว่าเป็น PINOCCHIO ที่ทำออกมาเคารพต้นฉบับมากเลยนะครับ ใครที่มาชอบหนังแบบ เอ้ย ดูแล้วแบบกระชับ ตัดต่อฉับไว ซี จี อลังการงานสร้าง เรื่องนี้ผมบอกเลยนะครับว่าผิดหวังนะครับ ผมดูมาผมดู PINOCCHIO ตอนแรกเนี่ยผมคาดหวังว่าผมจะดู ซี จี แบบโอ้โหอลังการ แต่พอเข้าไปปุ๊บ มันไม่เหมือนกับที่คิดไว้ แล้วก็มาคิดได้ว่าเฮ้ยนี่มันเป็นงานสไตล์ยุโรปสไตล์อิตาลี เราจะไปแบบวัดหรือว่าไปดูความเป็นดิสนีย์แบบอิตาลีไม่ได้นะครับ ผมก็เลยพอเข้าใจในจุดนี้ และจุดบอดอีกเรื่องนึงคือด้วยการที่เรื่องเนี่ยการตัดต่อต่างๆนะครับ หรือว่าด้วยเนื้อเรื่องที่มีความยาวค่อนข้างยาวนะ คือ PINOCCHIO เรื่องนี้ค่อนข้างยาว ถ้าเกิดหนังเรื่องนี้นะกระชับเข้ามาอีกนิดนึงอาจจะทำให้คนดูสนุกมากขึ้น แต่ว่าพอมองในมุมนึงคือเขาต้องการคงความคลาสสิกเอาไว้ การถ่ายทอดหลายๆอย่างเลยรู้สึกว่าเนิบเนิบนิ่งๆนะครับ ดนตรีไม่ได้มีประกอบทั้งเรื่องจะมีช่วงที่แบบ dead air ของหนังมากพอสมควร อาจจะด้วยเนื่องอยากให้เราแบบเข้าไปใส่ feeling กับตัวละครที่แสดงก็เป็นได้ แต่ผมมองว่าคนที่ติดงานแบบสมัยใหม่ นวัตกรรมเทพนิยาย สมัยใหม่ พอดูเรื่องนี้อาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบก็ได้นะครับ ก็อันนี้บอกไว้เป็นกลางๆเอาไว้แล้วกัน แต่ส่วนตัวผมก็ให้เจ็ดเต็มสิบนะครับ เป็นหนังที่ดูแล้วได้อะไรให้เราได้คิดตลอดทั้งเรื่องนะครับ แล้วก็มีความดราม่าเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นจะให้เด็กดูอะไรดูเนี่ยก็นอนเยอะๆ ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเข้าไปดูนะ จะได้ไม่งีบกลางโรง โอเคครับสำหรับ PINOCCHIO ผมให้เจ็ดเต็มสิบ แต่ว่าสิ่งที่ผมพูดอย่าเอามาตัดสินนะครับ ว่าหนังเรื่องนี้เป็นแบบนี้จริงๆ นี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเท่านั้น ควรจะไปดูด้วยตาฟังด้วยหู และสัมผัสความรู้สึกด้วยตัวเองนะครับ โอเคสำหรับเรื่องนี้คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็ติดตามข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอให้มีความสุขและได้มุมมองแง่คิดในการใช้ชีวิตไปกับ PINOCCHIO สองพันยี่สิบ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ